สวัสดีครับ AMWAYCH สามเจ็ดหนึ่งเจ็ด ครับเอ้ โอ้ ผมอยากจะแจ้งทุกคนได้เลยนะครับว่า ตอนนี้ ผมอาจจะไม่ลงคลิปอย่าง สม่ำเสมอแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าผมจะเลิกทำ YouTube นะ ผม เอ่อ ผมอะคือ ตอนเนี้ยมีละโรงเรียนผมอะเขาจัดงาน อ่า มีรายการฟุตบอลเข้ามาครับ แล้ว ผมต้องไปแข่งบอลครับครูเขาอะไอเรียกไปเตะบอลผมก็ ต้องซ้อมบอลครับ ผมอาจจะบางวันผมอาจจะลงคลิปบางวันผมอาจจะไม่ได้ลงคลิปยาวนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับผมก็อยากให้ ทุกคนเข้าใจนะว่าถ้าผมไม่ลงคลิปยาวก็คือผมไอ้นี่นะครับผมครับแต่ว่าไม่เพียงเท่านี้หรอก เดี๋ยวจะพาไป ดูอะไรบางอย่างเลย ดูไข่ยังไงล่ะ นี่ ไข่เจ้าพิกเล็ต นี่ โบกโบกซ้ายโบกอุ้ย โอ้ผมได้ตัวตุ่นมาแล้วเพื่อนๆเจ้าตัวตุ่นพิกเลต ใช่เหรอ นี่แล้วก็ผมก็ทำอาหารไว้ด้วยนะ นี่ นี่เนี่ย กูทำเป็นเหี้ยแล้วเนี่ย อันนี้ผมใส่มั่วๆนะผมไม่รู้ อุ้ยฮอทดอกว่ะ มันเจ๋งดีว่ะ ใส่เลย ง่ายเหี้ยอะไรกูวะ อ๋อดีน้อง อะไรวะนะ มันคืออะไร วัด มันคือเงินเหรอ ไอ้เหี้ยของตั้งดีให้เงินกว่านี่นะ กูถามจริง ไอ้งุ่ม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ